ส่วน ไผอยากฟังลำมวนให้มาจ้างเอกไซ ค่าลำกะบ่พ่อแสนดอกดื้อไม่ใหญ่คนกะบ่น้อยบ่ใหญ่ต่ำสูงพ่อปานกลาง ไผบ่เคยเห็นผม กะอดจางไปเบิ่งแน่ พ่อลุง เอ้ย โอ้ ละโน คนงาม เอ้ยสวยแล้ว โอ้บ่ได้ค่าตัวบ่มาเออสินะแม่ ลุกลุก มือนี่บ่ได้ค่าตัว แม่นว่าโนนางคณีละพอนี่ละแม่นี่ละลูกศิษย์เจ้าคุณแม่ท้องแป่นผมเป็นหมอลำดังบโนนางท้องเดือยาหมอลำสาทั้งเมืองสกลคนนี้จงไปน้ำจางสู่มือขลือลือแล้วเอกชัยลำมวนลือลือแล้วเอกชัยลำเก่งยังกระดังปงปงคงนั่นสาลือดังอื้ออื้อนำว่าเอกชัยลำบ่มีทางติดเสียงหน่อยเสียงใหญ่เพมาลำใส่อาปากโกโวปาดที่โตมาดีแห่งกะดอกพอเอ้ยพอบ่เคยพอมาลำซาลำลือยังกะดังวือวือปานนำหลวงดีนี่น้องพี่เอกชัยตัวกิ่งเป็นหมอลำสะวิ่งตัวกิ่งแท้แท้บ่เคยแพ้ไปลำใส่ไปไปอีลำกะไข่ขึ้นหายงยงลำกะบ่มีองค์ดึงยิ้มถึงหัวไปอยากได้ผัวอยากได้ผัวให้เจ้ายิ้มมาใส่ยับเข้ามาไกลไกลสิยอมให้เราไปเอกชัยว่ามันคนขี่ลายรูปร่างผิวขาวทั้งใหญ่ทั้งยาวรูปทรงคนโตโตผมนี่ละผิวเนียนปันไข่โตผมนี่ผิวเนียนปันไข่ผู้ใดเห็นอยากได้ไปซ่อนอยู่ซ่อนคนนั้นละกะบ่หนาวบ่ฮ้อนอบอุ่นพอดีกันทั้งลำละบ่มีบนตี บนตีเสียงปันแมงง่วงลำทำนองจังหวะยนยนคนฟังกะว่ามวนลูกของพี่กะบ่ผอมบ่อ้วนพอดำเบิ่งดีมามือนี้ฟังก่อนจักเข้าพ่อแม่ลุงเอาอาทุกคนแถวไกลพอสัตว์ท่าพเนินผมมาใส่ขลำไปน่าจะเห็นไหลบอนมวนลำไปน่าจะเห็นไหลบอนมวนส่วนกันมาไกลไกลวันนี้หลับฟังตังลังตังขลังตังลังตังตังลังตังขลังตังลังตังเจ้าสิยืนหรือว่าเจ้าสินั่งแล้วแต่ตามใจ มักตอนใดขอมาดึงหันบ่เคยขันกันลำเกินเก่งติงลิงติงเขาลิงติงลิงติงติงลิงติงเขาลิงติงลิงติงไผจีสิงบ่ย่านหานเร็วจังมากาก็กล้าสมว่าหมอลำนี่ละพอท้องคำจำเอาไว้แน่เล่นมาตั้งแต่อายุยังเงาเล่นน้ำเจ้าไม่ท้องเป็นคักแน่เล่นน้ำเจ้าไม่ท้องเป็นคักแน่ฝากพ่อแม่พี่น้องเชียร์ให้โด่งดังโด่งดังอุ้ยเชียร์ให้โด่งดัง อ้าวฝากไว้จะคนในเด้ออีพ่ออีแม่เอ่ยกันมาทางพี่ก็ได้อันไปทางเมืองสกลบ้านผมก็ให้ไปแวะไปเยี่ยมไปยามเด้ออีแม่เด้อถามข่าวถามข่าวหาหมอลำเอกกะไซเนี่ยเออได้มาลำลำมางานพ่องานแม่นี่ก็เป็นยังบุญยังคุณ เพิ่นว่าได้มาเห็นกันจังซี่เป็นบุญวาสนาได้มาเห็นหน้าเห็นตาอีพ่ออีแม่บ้านของเฮา ได้มากินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วยกินกล้วยห่วมหวีกินปีห่วมกาบมาอาบน้ำห่วมวังมาฟังลำมวนจืนพวกผู้ฟังอย่าเฝ้าเต้นเฝ้าตื่นไปหน้ามาหลังเด้อแม่เด้อให้คอยเป็นคอยไป มื้อนี้เป็นงานหยัง หมอลำบ่บอกพี่น้องก็คงหูจักดี ว่าเป็นงานขึ้นบ้านไม่สลองบ้านไม่บุญเพิ่นไปหาเงินหาคำได้มาสร้างบ้านสร้างซองให้คุณพ่อคุณแม่เออให้เจ้าภาพเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้ออีพ่ออีแม่
บุญเฮือนครบสามปีพร้อมวันเกิด
บ่โอ้เอาบุญเฮียนครบสามปีพร้อมแล้วก็วันเกิดหลานสวัสดีครับแม่นี่บ่อีแม่ครับผมเออ ให้โยโย่ยิงยิงให้ร่ำให้รวยไปตลอดเด้อครับเอาบาดีพ่อเดินก่อนอีกจักหน่อย